ฝนตก เมื่อเช้า ลงมาพรมให้บดแน่นปึ๊ก รถสิบล้อวิ่งโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยพี่เอ้ยแน่นปึ๊ก นะแต่ตอนนี้ ก็บอกว่างานถมที่ไม่มีใครใส่ใจเท่า NIC แล้วครับ หินก้อนใหญ่ๆเนี่ยในส่วนตัวผมก็ยัง ไม่พึงปรารถนา และผมก็เชื่อว่าลูกค้าก็ไม่ปรารถนาเช่นกัน นะ ถ้ามันใหญ่เกิน ผมเก็บได้นะ ผมก็เก็บ นะครับ เพราะมันเป็น ความพึงพอใจของลูกค้า นะครับ เพราะงานอย่างเรานะครับ นอกจากความไว้วางใจความน่าเชื่อถือแล้ว คุณภาพของงาน คือสิ่งสำคัญนะครับ ไม่งั้น เรายืนมาไม่ได้ถึงทุกวันนี้แล้วครับ จะตัวเล็กๆ8 ปี เข้าปีที่9ทุกงาน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเราเต็มที่ เราทำงานลูกค้าเหมือนทำงานของเราเอง เรายอมเจ๊งเพื่อให้งานจบ นะครับเราไม่ใช่ว่าทำไม่จบ ถ้ามันเจ๊ง เจ๊งคือเจ๊ง เอาให้จบ นี่แหละครับ คือหลักการทำงานของทีม NIC Group นะครับ กรุ๊ปคืออะไร กรุ๊ปก็คือกลุ่ม ผู้รับเหมา ผู้ให้บริการในด้านการก่อสร้างทั้งหลาย ตั้งแต่ เครื่องจักร ช่างก่อสร้าง ทีมวิศวะ ทีมนายหน้า ทีมให้บริการทั้งหลายทั้งปวง ในด้านการก่อสร้างทั้งนั้น เรารวมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็คือเป็นกลุ่ม ของผู้รับเหมา เพื่อตอบโจทย์ ยกประสิทธิภาพสร้างประสิทธิภาพศักยภาพให้กับ ทีมงาน ในทีมของเรา ยกตัวอย่างเช่น ทีมรถบรรทุก ที่มีแต่รถบรรทุก เขาก็สามารถที่จะรับงานเครื่องจักรได้รถบดรถเกต รถแบ็คโฮ ซึ่งจะทำให้ผู้รับเหมาของเรา รับงานได้หลากหลายมากขึ้น โดยการให้บริการของเราคือ มืออาชีพ ทั้งนั้นนะครับ เป็นมืออาชีพในแต่ละสายงาน แต่ละการบริการ นะ เราจะไม่เอาคนจัดสวนไปทำงานก่อสร้าง นะครับ เราจะไม่เอาคนงานก่อสร้าง ไปจัดสวน ทุกอย่างล้วนมีหน้าที่ และความรับผิดชอบของมัน นะครับ เพิ่มศักยภาพให้ทีม เพื่อยกระดับ ให้ตอบโจทย์ผู้ประกอบการยุคใหม่ ที่เขาเรียกว่า One-stop service การบริการที่แบบที่เดียวครบจบ ไม่ต้องไปวิ่งหา ไม่ต้องไป เสี่ยงกับผู้รับเหมา เจ้าอื่น เพราะว่า เราผ่านงานกับผู้รับเหมาเจ้านี้แล้ว นะครับ เราได้ความไว้วางใจกับ ผู้รับเหมาเจ้านี้แล้ว เราก็ไม่อยากที่จะไปเสี่ยง ไปวิ่งหาผู้รับเหมาเจ้าอื่น โดยการที่เรามีสโลแกนเราคือ หมดปัญหา ประหยัดเวลา ลดค่าใช้จ่าย นะครับ หมดปัญหาคือ ทุกปัญหา ของคุณ จะถูกแก้ไข โดยทีมงานมืออาชีพเฉพาะปัญหานั้นๆนะครับ ผ่านการ ให้บริการของ NIC Group ความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจ ความรับผิดชอบ ผ่านของทีม NIC นะครับ NIC ก็จะทำหน้าที่ในการ คัด ผู้บริการทั้งหลายที่เข้ามาอยู่ในทีมของเรา ตั้งแต่ผู้รับเหมาก่อสร้าง ทีมเครื่องจักรกลรถหนัก ทีมรถบรรทุก ทีมงานต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานของเรา เราจะคัด ทั้งหมด เราจะ ต้องทุกงานจะต้องผ่าน สายตา ของพวก การดูแลของทีม NIC เช่นถ้าการทำงานนั้น ผ่านตรงจากผม งานทุกงานก่อนจะถึงลูกค้า จะต้องผ่านสายตาของผม คือการตรวจสอบ ว่างานนั้นได้ประสิทธิภาพไหม งานนั้นได้คุณภาพมาตรฐานไหม ถ้างานออกมาดูแล้วไม่เรียบร้อยไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้มาตรฐาน เราไม่มีทางที่จะส่งให้ลูกค้าเด็ดขาด เพราะว่า ในเมื่อ เราซึ่งเป็นทีมงานเดียวกัน เรายังมองดู ว่ามันไม่ผ่านมาตรฐานของการให้บริการ เราก็จะไม่ส่งงานเพื่อให้ลูกค้าเห็น แน่นอน เราจะไม่สร้าง ความที่จะหมดให้ลูกค้า หมดความไว้เนื้อเชื่อใจ ในการบริการของเรา นะครับ เพราะว่าทุกงานจะต้องผ่าน การตรวจสอบของคณะกรรมการ NIC ทั้งหมดทั้งปวง โดยไม่มีสินบนใต้โต๊ะใดๆทั้งสิ้น นะครับ ได้คือได้มาตรฐานคือมาตรฐานไม่ได้คือไม่ได้ เราจะไม่มีการบอกว่าได้และ งานไม่ได้แต่บอกว่าได้ นะครับ มันเป็นมาตรฐาน ของการทำงานยุคใหม่นะครับ คือ ต้องตรงไปตรงมานะครับ เราจะ งานมันได้เราก็ต้องบอกว่าได้ งานมันไม่ได้เราก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ ถ้า คณะกรรมการของเราจะไม่มีการ ทุจริต หมดจรรยาบรรณในหน้าที่ของตัวเอง ที่ว่าตรวจสอบงานแล้ว งานไม่ได้คุณภาพ แต่รายงานไป ว่างานได้คุณภาพมีมาตรฐาน ซึ่งมันจะส่งผลเสียผลกระทบ ทั้งทีมไม่ใช่แค่ผู้บริการ ของปัญหานั้นๆยกตัวอย่างเช่น การขุดบ่อ ความรับผิดชอบของเครื่องจักร รถแมคโครรถขุด ส่งงาน ทีม NIC จะต้องเข้าตรวจสอบว่างานนั้นได้คุณภาพ ขุดบ่อเป็นยังไงสวยความลึกได้ไหมความกว้าง ตามขนาดตามที่ลูกค้า ต้องการหรือเปล่า ถ้างานไม่ได้ ตามที่ลูกค้าต้องการ ตามรายละเอียดที่เรารับไว้ เราจะไม่ปล่อยให้งานนั้น ผ่านไปถึงลูกค้าเด็ดขาด นี่นะครับ มันคือการให้บริการของเราเป็นการให้บริการที่ตอบโจทย์ แล้วเป็นบริการที่จะช่วย เพิ่มศักยภาพ ให้กับผู้รับเหมา บริการในประเทศไทยให้มีศักยภาพ ให้หลากหลายครอบคลุม ทุกวงจรโดย การรับงาน ผู้รับงานก็จะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งในการแจกจ่ายงานให้ทีม นะครับ ลูกค้าไว้วางใจ งานได้คุณภาพ การทำงานมีประสิทธิภาพ วินวินทั้งลูกค้าและผู้ให้บริการ ครับผม ก็ยกตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราจะได้รู้จักกันครับผม ทุกปัญหาของคุณมีทางออก ทุกปัญหาของคุณจะถูกกำจัดแก้ไขโดย NIC Group